Oh baby. Say hell. เชื่อในเราเชื่อในสิ่งที่เหนือกว่า Supreme Wi-Fi
กลับมาในเบรกนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกเริ่มโล่งใจแล้วนะคะ ว่าปัญหาที่เป็นอยู่มาตลอดเลยกับเอ๊ะฉันโดนของอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าหมองคล้ำมาตลอดเวลา วันนี้นะคะ สบายใจหายห่วงได้เลย เพราะว่าเรามีดรเจษฎานะคะ มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้ฝ้าดูจางลงจนถึงขั้นมองไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อกับดรค่ะ
ปกติเราจะคุ้นเคยกับครีมกันแดด
ครับ
แต่ไม่ค่อยคุ้นผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นโทนเนอร์
ครับ
มันคือยังไงแล้วมันเป็นลักษณะยังไง
โทนเนอร์ก็ลักษณะของเขาก็คือใช้เช็ดแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังใช้แบบสำลีเช็ดก็ได้หรือว่าเราเอาทาเป็นประหนึ่งเหมือนเซรั่มบางๆเงี้ย
อ๋อมันจะเป็นน้ำใสๆ
น้ำใสๆเบาๆนะครับแปะหน้านะครับ
แล้วก็แปะแปะแจะแจะหน้า อย่างนั้นก็ได้
ได้ครับหรือว่าใช้
หรือจะใช้สำลี
สำลีเช็ดก็ได้
เช็ด ก็ได
เช็ด
้
นะครับสองวิธี
ก็ได้ ซึ่งเวลาใช้คู่กับครีมกันแดด
อืม
อันไหนใช้ก่อนอันไหนใช้หลัง
อ๋อครีมกันแดดต้องทาสุดท้ายนะครับแล้วก็ปกติทั่วไปนะครับวิธีเทคนิคในการทาครีมเนาะถ้ามีครีมที่เป็นน้ำหรือเป็นโทนเนอร์เนี่ยให้เช็ดก่อนเลย
สุดท้ายหลังจากโทนเนอร์
อืม
อะไรที่เป็นน้ำลงก่อน
มีเซ ลงก่อนเป็นเซรั่มเนี่ยลงก่อนนะหลังจากนั้นให้กลุ่มโลชั่น
ค่ะ ค่ะ
ลงตาม
อ่า
อืม
แล้วก็ลงครีมเนื้อที่เป็นเนื้อหนักเนื้อเบาลงก่อน
อืม
อ่า
เนื้อหนักลงสุดท้ายแล้วก็ปิดด้วยกันแดดทุกครั้ง
อ๋อ
อ๋อ
คือดรกำลังจะแนะนำให้ลงในส่วนของความไล่ตามลำดับความเข้มข้น
ความเข้มข้น
การซึม
การซึมเนื้อที่เบาที่สุดลงก่อนเลยนะครับเนื้อ
อื
คือ
น้ำเนื้อเซ
ม
อ่า
รั่มลงก่อนหลังจากนั้นก็ลงครีมที่เป็นเนื้อหนักๆสุดท้ายแล้วปิดด้วยครีมกันแดดทุกครั้งนะครับ
คือสุดท้ายอ่ะยังไงจำเอาไว้ว่าให้เป็นครีมกันแดด
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ผิด
ค่ะ
ไอ้ที่อยู่ก่อนครีมกันแดดทั้งหลายจะไม่ได้ผลเลย
คืออย่างนี้ครับหน้าที่ในตอน บำรุงเนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยครับถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันบำรุงมาก่อนแต่ถ้าใช้ชีวิตในช่วงที่เราไปกิจกรรมทางทะเลนะครับครีมกันแดดจะต้องเป็นตัวทาก่อน
ค่ะ
สุดท้ายอ๋อ
ถ้าเป็นออกกิจกรรมกลางแจ้งให้ทากันแดดก่อนเลย
อ๋อกลางแจ้ง
อ่า
แล้วก็บำรุงแต่ถ้าใช้ชีวิตประจำวันให้กันแดดสุดท้าย
อ๋อ
สลับกันนะฮะ
อืม
ถ้าใช้ชีวิตประจำวันปกติให้ทากันแดดสุดท้ายแต่ถ้าไปเล่น
ค่ะ adventure หน่อยนะ
กีฬา adventure หน่อยทากันแดดที่หนึ่งเลย
โดนผิวหน้ากันแดดก่อนเลยแล้วค่อยบำรุงบำรุงแล้วตบด้วยกันแดดสักรอบได้ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิด
คะ
ได้ครับ
ชาวสวนเกษตรกร
อืม
คนที่จะต้องออกไร่ออก field งานกลางแจ้ง
อืม อืม อย่างนี้เลยครับก็ทำคนที่ออกไป field งานกลางแจ้งนะครับก็คือผมแนะนำส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้บำรุงเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ผมก็จะเน้นให้เขาเนี่ยทาแบบคนชีวิตประจำวันปกติก็บำรุงก่อนแล้วก็ทาครีมกันแดด
อืม
แต่ทีนี้ชาวสวนเดี๋ยวนี้ผมไปเห็นเขาพัฒนาเขาก็ไม่ได้มากั้มอย่างนี้แล้วนะเขาจะมี
ยังไงคะดร
เขาจะมีผ้า
ปิดอย่างนี้
นี่
คลุมมาหมวกครอบหมดเลย
โอ้ ย ปิดอย่างนี้ปิดแขนปิดเลยนะโชว์ตาเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดบ่อยโอ้โหเดี๋ยวนี้ชาวสวนเขาก็กลัวนะ
โชว์แต่ตาอย่างเดียวนะคะ อือหือ พัฒนาแล้ว
คือแดดมันแรง
แรงมากครับ
ผลเสียนอก จากไอ้แค่ฝ้ากระเนี่ยมันยังมีร้ายแรงกว่านั้น
ชรานะฮะ
<laughs> ใครที่โดนแดด
60% ของความแก่เกิดจากแสงแดดเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากแก่ต้องทาครีมกันแดดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะ
อ่า ค่ะ
โอ
อืม
60% ของริ้วรอยเกิดจากกันแดดครับ
้
ค่ะเพราะหยีอย่างนี้ใช่ไหมคะดร
เพราะว่าแสงแดดก็ทำลายผิวเพราะฉะนั้นริ้ว
อือหือ
อ๋อ
รอยจะเกิดขึ้นง่ายมากกับคนที่ไม่ทาครีมกันแดดเพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือเป็นมะเร็ง
อืม อ๋อมะเร็งผิวหนังอะค่ะ
ผิวหนังเพราะฉะนั้นกันแดดเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วด็อกเตอร์ทาครีมกันแดดตั้งแต่อายุนะ15
โอ้โหตั้งหลักเร็วมาก
โอ้โห เด็กมาก
นะ
เออ
ไปทำครีมกันแดดตั้งแต่อายุ15แล้วก็ใช้ตลอดไม่มีวันไหนที่
ค่ะ
ไม่เคยไม่ทาครีมกันแดดเพราะฉะนั้นใช้ทุกวันแล้วผิวเราอาจจะดูเหมือนกับ
ค่ะ อือหือ
เขาเรียกว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาเพราะฉะนั้นกันแดดทาไว้เถอะครับทาทุกวันเลยนะเขาจะมีคนถามว่าควรทาวันไหนบ้าง
ค่ะ อือหือ
อืม
โอ้โห ก็แดดออกทุกวันพระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน
วันคู่กับวันขี้อะ
ก็เลยบอกเขาบอกว่าไม่มีวันไหนที่ไม่ควรไม่ทากันแดดเลย
ต้องทา
แม้วันที่ไม่ออกแดดก็ต้องทาเพราะว่าอย่างนี้ครับความเชื่อที่ผิดว่าอยู่บ้านแล้วเป็นฝ้าเนี่ยบอกว่าทำไมฝ้าไม่หายสักทีเพราะว่าอยู่บ้านไม่ต้องทากันแดดผิดนะครับเพราะฉะนั้นแสงแดดนะสามารถส่องไปในตามบ้านตามเรือนกระจกได้ถึง
นี่ไง
50% แปลว่าเราออกแดด1ชั่วโมงแปลว่าเราอยู่ข้างในบ้านเนี่ยก็โดนแดดครึ่งชั่วโมงละ
โอ้โห นั่นไง
ครึ่งหนึ่งของเวลาออกข้างนอก
เพราะฉะนั้น ใช่
อืม
50% เพราะแสงแดดสามารถทะลุได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น
ยังไงก็ต้อง
ก็ต้องทาครีมกันแดดทุกวัน
เพราะบางที
ถึงแม้ว่าจะไม่โดนแสงโดยตรง
โดยตรงก็ตามเพราะฉะนั้น
เอ อ
แสงจาก radiation คือรังสีมันก็ส่องผ่านเข้ามาในบ้านได้เพราะฉะนั้นคนบอกว่าไม่ทาครีมกันแดดฝ้าไม่หายสักทีเลย
ค่ะ อือหือ
เพราะว่าสาเหตุนี้ครับเพราะว่าแสงแดดที่คุณเจอในอยู่ที่อยู่บ้านเนี่ยก็โดนแล้ว 50% เพราะฉะนั้นฝ้าคุณไม่ทากันแดดเลยในอยู่บ้านก็ไม่หายสักทีเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
อืม
ต้องทากันแดดทุกวันทุกวันแปลว่าอะไรผมก็เทคนิคบอกว่าเอาครีมกันแดดตั้งอยู่กับยาสีฟันกับแป้งสีฟัน
อ่า ที่เราต้องใช้ทุกวันอ่ะ
ถ้าคุณ
ต้องแปรงฟัน
แปรงฟันคุณก็เอาทากันแดดทาด้วยไม่งั้นคุณก็
ห้ามเอากันแดดมาแปรงฟันนะ
ไม่ใช่นะฮะ
อย่าคว้าผิดนะสลึมสลือมา
แล้วเขาบอกกันแดดไม่เคยทาไม่เคยทาเอาถ้าอย่างนั้นให้ทาเป็นกิจวัตรเกิน21วันจะเป็นนิสัย
โอ้เดี๋ยวจะจำได้เองว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะรู้สึกขาดละ
พอวันที่ 22 23ไม่ทากันแดดเฮ้ยขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
เฮ้ยทำไมฉันแสบๆหน้าเวลาโดนแดดอะไรอย่าง
เฮ้ย
อืม
เงี้ย
ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งก็อยากจะทาขอให้ทำได้เขาบอก21วันเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าทำได้เอากันแดดไปอยู่คู่กับ
อืม
ที่แปรงฟัน
ที่เราต้องใช้ทุกวันอ่ะเออ
ใช้ทุกวันเพราะฉะนั้นคุณก็จะทาได้พอเกิน21 วันเป็นนิสัย
โอ้ยเทคนิคนี้ดีนะฮะ
เออควร
ครับผม
การปรับพฤติกรรมเนี่ยให้ทำอย่างต่อเนื่องสักประมาณ21-22 วัน
ใช่ครับ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นจะติดเป็นนิสัย
ค่ะ
เอ
ใช่ครับ
ก็ดีเลยดรขาทีเนี้ยต้องโอเองเนี่ยพอพูดเกี่ยวกับเรื่องของ
อ
โทนเนอร์มีความ คิดว่าโทนเนอร์ไม่จำเป็นเพราะว่าเราเคยไปเลือกใช้โทนเนอร์ผิด เช่น ทาไปปุ๊บทำไมมีกลิ่นแอลกอฮอล์น้ำตาจะไหลอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้น
อ๋อ แสบๆหน่อยเย็น
ทาไปตรงร่องจมูกโอ้ยแสบทรมาน เราก็รู้สึกว่าถ้ามันทรมานกับหน้าเราโอเคมันอาจจะดีก็จริงเพราะเราซื้อมาแพง
อืม
แต่มันทรมานไม่ใช้ดีกว่า อันนี้คือความแตกต่างระหว่างโทนเนอร์ทั่วไปที่ต้องอาจจะเคยเจอที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ
อืม ครับ
กับตัวโทนเนอร์180องศา
โทนเนอร์เราไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เนาะเพราะว่าเป็นโทนเนอร์ที่ใช้ในการดูแลและ
ๆอืม
ป้องกันการเกิดฝ้าแล้วก็บำบัดเรื่องกระฝ้าเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เราจะไม่ได้ใช้เกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์เพราะโทนเนอร์ทั่วไปเน้นเรื่องของการทำความสะอาดหน้า
อื
อืม
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ที่ใส่เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกเย็นสบายก็
ม
อืม
เลยบางคนก็ไม่ชอบใช้นะแต่ตัวนี้นะครับไม่ได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เป็นส่วนของสารสกัดของน้ำโซ
ใช่
ยุที่มาจาก
อ๋อ
ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
ค่ะ อืม
ที่ใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นเช็ดผิวจะรู้สึกของความสบายแบบไม่ใช่แอลกอฮอล์จะรู้สึกว่า
เป็น water base
เป็น water base นะครับใช้แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเรานุ่ม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็หอม
อืม
นอกเหนือจากคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝ้าค่ะดรคนที่อาจจะไม่มีปัญหาถึงขนาดขั้นฝ้าถ้าใช้ตัวนี้เราจะได้อะไรอ๋อ
ครับผม ใช้ได้ หน้าขาวหน้าใส หน้าขาวหน้าใส
นะ
รูขุมขนนะคะช่วยไหม
รูขุมขนกระชับนะครับเราจะมี2สูตรจะมีอันนี้คือเรียกสูตร180
อ้าว
plus เราจะมี180
ค่ะ
สูตรธรรมดาอันนั้นเหมาะสำหรับคนที่หน้าขาวกล่องแดง
อ๋อ
จะใช้ได้จะมีโทรถาม call center ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
มันจะมีสูตรแดงอันนั้นนะเหมาะสำหรับรูขุมขนกว้างหน้าขาวใสอยากจะแบบหน้ามีออร่าเล็กๆแบบว่าออร่าแบบ
อ่า เลือดฝาดเหมือนสีกล่อง
แล้วก็ฝ้าบางๆ
ครับ
ไม่ได้ฝ้าหนาตัวนี้ก็คือแบบฝ้าดื้อ
อืม
อืม
ไล่เราไม่ยอมไปสมมติว่าไปไปอย่ามาเล่นแถวนี้ก็ยังนั่งอยู่
โอ้โอ้โอ้
ต้องไล่แบบเสียงหน้าไป
ต้องใช้สีทอง
สีทอง
สีทองไล่
ต้องสีทองต้องเป็น plus เสียงดัง
เสียงดังหน่อย
เอ๊ะแล้วถามหน่อยนะครับว่าคนแพ้ง่ายเช่นผิวแบบ sensitive มากๆใช้อะไรก็แพ้ใช้อะไรก็เป็นผื่นใช้ได้ไหมฮะ
ค่ะ
ใช้ได้ครับเพราะว่าแต่วิธีเทคนิคในการทานะครับก็คือถ้าคนผิวแพ้ง่ายให้ทาช่วงตอนกลางคืนครับแล้วให้ทาบางๆก่อนครับทาชุบพร้อม
อ๋อก่อนนอนนะคะ
ทีละนิด
สำลีนะครับทีละนิดก่อน
หลังล้างหน้า
หลังล้างหน้าเสร็จปั๊บเนี่ยให้อย่าทาตอนเช้าเพราะตอนเช้าเนี่ยเราต้องไปออกแดดอะไรเงี้ยมันจะโอกาสที่จะ sensitive ได้ง่ายเพราะฉะนั้นให้ล้างหน้าและทาตอนกลางคืนแล้วก็ทาพร้อมชุบสำลีเช็ดเบาๆก่อนในช่วง3วันถึง4วันแรกนะครับหรือว่าทดสอบการแพ้โดยการหนึ่งเอามาชุบสำลีแล้วก็มาเช็ดบริเวณช่วงนี้โหนกแก้ม
อ๋อ อ่า ค่ะ ไล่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 
ไล่ๆก่อนสัก3วัน
อ๋อ
หลังจากนั้นถ้าไม่มีอาการผื่นไม่มีการแดงก็ทาทั่วหน้าได้แต่ที่สังเกตดูก็คนใช้ของเราก็ยังไม่ค่อยมีคนแพ้เนาะประมาณ
ได้เลย อืม
98% เนี่ยใช้แล้ว happy มากนะ
อืม
คือพูดง่ายๆผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้หญิงก็ใช้ได้
ผู้หญิงก็ใช้ได้
ใช้แล้วเนี่ยครับหน้าใสแล้วก็ทำให้ผิวอมชมพูด้วยนะครับใช้ทุกวัน
อ๋อ
สวยหล่อขึ้นทุกวัน
อ๋อ
จริงๆคือ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอะเวลาปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้ากระรูขุมขนกว้างเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองและดูอายุเราแบบมันมากเกินตัวเลขอะ
มันกล้านอ่ะเออคือบางคนอาจจะบอกว่าผิวมันกร้านมันหยาบ
อ่า นะคะ
เคยได้ยินคำว่าสวย100 เมตรไหมฮะคือบางคนแบบว่าอุ้ยทรงดีรูปหน้าดีสวยมากใครมองไกลๆ
อย่าเข้ามาตรง
อย่ามาอยู่ใกล้ๆเพราะว่าหน้าใกล้ๆนี่ไม่ได้เลยไม่ผ่านเลยไงก็คือเพราะว่าปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นอยากให้เขาสวยสวยพิษหรือสวยผ่าน
อ๋อ พี่หรือผ่าน
ถ้าแบบว่าอยากให้ดูใกล้ๆสวยนะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เพราะว่าพอใช้ไปปั๊บยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งสวยมองไกลๆก็ดูดีแล้วมองใกล้โอ
อ่า มันน่าพิจารณาจังเลย
้ย ทุกรูขุมขนก็ แคบริ้วรอยก็ยังแบบตื้นแล้วก็ฝ้าเฟอร์ไม่มีอย่างเงี้ยมันเขา
อืม
ค่ะ
เรียกมองแบบยิ่งพิษยิ่งสวยอย่างเงี้ยหรือจะอยากให้แบบมองผ่านๆอุ้ยมองไกลๆสวยนี่หว่าอย่างเงี้ย
อืม หูไม่เอาค่ะอย่างนั้นเพราะว่าเราบางทีคนที่เรารักมันต้องอยู่ใกล้กันไงคะ
เอามาเอาไง เพราะฉะนั้นต้องใช้ผลิตภัณฑ์
เธอไปอยู่ตรงนั้นแหละ
อย่าเข้ามาใกล้
<laughs> เหมือนผีอ่ะไม่ดีไม่ดีนะคะดรขาแล้วทีนี้สำหรับตัวโทนเนอร์ตัวเนี้ยค่ะกล้าการันตีได้ไหมคะว่าประมาณสัก
เมื่อไหร่ใช้สักเท่าไหร่
ถึงจะเห็นผลเลยว่าเธอจาก100 เมตรขยับเข้ามา50 เมตรอย่างนี้
1 ถึง 2 สัปดาห์เนี่ยหน้าเริ่มใสขึ้นกระฝ้าเนี่ยจางลงนะ
คือก็ไม่ทัน หมดหนึ่งกล่อง
ไม่ยอมกันหมดหนึ่งก่อนหน้าเริ่มไบรท์ขึ้นมาแล้วแต่สำคัญต้องทาคู่กับครีมกันแดดนะ
หมด อืม นี่แหละนี่แหละ
แน่ เป็นเคล็ดลับเนี่ยบางคนนะบางคนบอกดีมากดีมากดีมากใช้แรกๆดีมากดีมากแต่ทำไมใช้แล้วหน้าดำผมบอกให้เพราะว่าไม่ทาครีมกันแดด
happy กับโทนเนอร์เลยลืมกันแดดไป
ลืมกันแดดไม่ได้เลยนะครับการใช้ครีมรักษาฝ้าดูแลฝ้าทุกครั้งต้องใช้ร่วมกับครีมกันแดดเพราะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ว่า ทุกครีมทุกชนิดมีฤทธิ์เป็นกรดสมมติว่าการรักษาฝ้าต้องเอาความฤทธิ์เป็นกรด
ค่ะ
เพื่อไปกดอาการของ
เม็ด
เม็ดดำๆเพื่อเราเหมือนกับไปลอกผิวให้บางจางลงทีนี้ความมีฤทธิ์เป็นกรดปั๊บผิวเราจะเริ่มบางลงไปหน่อยนึงเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการป้องกัน
อ่า ค่ะ อ่า ก็ต้องปกป้องด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปกป้องโอกาสที่ฝ้าเนี่ยจะเข้มสูง
อ๋อจะกลับมา
กลับมาอีกก็ได
มากเพราะฉะนั้นสำคัญเลยครีมแก้ฝ้าหรือรักษาฝ้าใดๆก็ต้องใช้ร่วมกับครีมกันแดดทุกครั้งนะครับและ
้ อืม
ก็เมื่อวานนี้ก็ไปแนะนำให้คนที่พัทยาบอกว่าใช้แรกๆดีมากตอนหลังๆกลับมาคำก็สัมภาษณ์ไปเทคนิคก็ใช้ครีมกันแดดปะเปล่า
อืมอืม
อ้าว
ผมก็เลยบอกว่าใครสอนบอกว่าไม่มีใครสอนเขาก็บอกว่าให้ใช้แต่ตัวรักษาฝ้าอย่างเดียวบอกไม่ใช่
คิดเอง ไม่ได
ต้องใช้คู่กับการป้องกันแดดทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นทาได้เลยครับเช้าเย็นแต่ตอนเช้านะต้องทาคู่กับครีมกันแดดทุกครั้งนะ
้ อืม โอ้โหแล้วยิ่งเป็นแถวพัทยาลม
อืม
แดดแรง
ทะเล
แดดทะเล
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ด้วยครับนั้นเพราะ
เออ
อ๋อ
บางทีของดีเทคนิคหรือว่าวิธีการที่ใช้ก็ต้องถูกต้องด้วย
เรามีของดีแต่ใช้ไม่
ต้องใช้
แต่ใช้ผิด
ไม่ผิดเนี่ย
ถูกวิธีก็ เสียเปล่า
ใช้ผิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเทคนิคที่ดีสินค้าที่ดีแล้วก็การผลิตภัณฑ์ที่ดีสำคัญต้องใช้ควบคู่กันอย่างสอดคล้องกันด้วยอย่างบางคนบอกว่าพาราเซตามอลดี
อืม ค่ะ
อืม
ต้องทานเวลาเป็นไข้2แคป2เม็ด
อืม
อ่า
เกิดไปทาน10เม็ด
โอ้โ
หรือว่า
เยอะเกิน
เยอะไปหรือให้ทาน2เม็ดผู้ใหญ่แต่ทานครึ่งเม็ดก็
ห ค่ะ
อืม
ไม่ได้ผล
ก็ไม่ได
ใช่
้
คืออะไรที่
น้อยไปก็ไม่ดี
ของดี น้อยไปก็ไม่ดีมากไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นของดีก็ดูในสิ่งการใงานที่ถูกต้องด้วย
ครับ
ค่ะ
นี่อันก็จึงฝากไว้บางคนคิดว่าดีแต่ลืมขบวนการหรือวิธีการใช้ที่ถูกต้อง
ครับ
มันก็ยังไม่เห็นส่งผลที่ดี
อืม
อย่างที่เราต้องการอันนี้ฝากไว้นะฮะ
อ่า
1 ถึง 2 สัปดาห์หลังจากใช้ดีขึ้น หยุดใช้ได้ไหมฮะ
หยุดใช้ได้ครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวอันตรายหรือว่าไม่เป็นตัวทำลายเม็ดสีผิวเป็นตัวการลดการสร้างเม็ดสีผิวแต่ถ้าเราหยุดใช้เหมือนกับผิวเราคล้ำน่ะเราถ้าเราไม่มี
ค่ะ
เหมือนยามหายไป
การป้องกันยามันหายแค่นั้นเ
<laughs>
อ๋
อง
แต่ในกรณีที่แบบ
อแต่ถ้าแบบหยุดสักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใช้ใหม่
ค่ะ
ได้ครับไม่ได้เป็นตัวที่เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยนะครับคือเราถึงแนะนำที่นี่ก็คือ1ปลอดภัย 2ใช้เองด้วยนะครับก็บางคนก็บอกว่า
อืม พอด็อกเตอร์ใช้เอง <laughs>
ทำไมเราเพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกเนี้ย
ค่ะ
ต้องใช้แล้วก็เราถึงจะตอบได้ด้วยความมั่นใจงั้น
เนาะ
เวลาเช้าๆนี่ก็จะมีครีมเรียงอย่างเงี้ยนะ
อ่า
บางคนบอกว่าอุ้ยทำไมใช้เยอะขนาดนี้เพราะว่า
ค่ะ
เหมือนกับยังไงอะเราต้อง
แต่ละตัวมันช่วย
เทสว่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงแล้วเราใช้เนี่ย
อื ม
มันช่วยอย่างนี้เราจะได้ตอบถูกว่าใช้แล้วเป็นยังไงเพราะว่าบางทีเรารู้แต่ทฤษฎีแต่เราปฏิบัติอันนี้ครีมประมาณนี้แม่พอเราก็จะได้เข้าใจไม่ตื่นเช้ามานี่กลางคืนเนี่ยพอเราบอกตัวนี้ตัวนี้เราก็พูดได้เลยว่าตัวนี้มันเป็นแบบนี้นะทางทฤษฎีเป็นเนี้ยแล้วเวลาปฏิบัติเราใช้เราก็รู้สึกแบบนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยสื่อสารกันง่ายขึ้นนะฮะ
อ่านะคะ
เอาละครับนั่นก็คือเรื่องราวของโทนเนอร์ที่เป็นความจำเป็นในเรื่องของการดูแลผิวหน้านะครับ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ที่อยากจะกระจ่างใสนะครับต้องกราบขอบคุณดร.เจษฎาลีลากิจกุลครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เตอร์ค่ะ